วันนี้เมนูข้าวผัดค่ะทุกคนค่ะ <laughs> น้ำมันก็หมด <laughs> ข้าวผัด ข้าวผัด ข้าว สิ่งที่เตรียมไว้ก็คือข้าวหมูนะ พ่อครัวคนเดิม มีคอมเมนต์บอกว่าพ่อกำนันเดินแทบจะไม่ไหวและยังจะทำกับข้าวให้เมียกินอีก <laughs> ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 100 200 300 และครั้งละ 1,000 <laughs> ที่เป็นคำถามเดิมๆ จริงๆ นะคะ จริงๆ แล้วอยากให้พักจริงๆ ค่ะ แต่เดี๋ยวดูสีหน้าคนทำกับข้าวสิ เขาบอกให้พักอะ พักได้ไหมอะ ฮะ
นะ
เขาบอกให้พักไม่ให้ทำกับข้าวให้เมียกินแล้ว ให้พ่อกำนันพัก จะพักไหมล่ะ
พักไม่ได้
พักไม่ได้
ของชอบกินครับ
พักไม่ได้ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม คือใครจะห้ามห้ามเถอะค่ะนะ หรือว่าจะบอกยังไงก็ได้นะ น้องแก้วยินดี แต่ห้ามพ่อกำนันไม่ได้จริงๆ นะ แกบอกว่าขอทำจนทำไม่ได้นู่นนะคะ ถามว่าเราทำได้ไหม เราก็ทำได้ แต่อยากทำให้นะคะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็ขอเป็นมือกล้องนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชิมที่ดี <laughs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ อันนี้ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครจิกหัวใช้ใดๆ ทั้งสิ้นนะ อันนี้คือ
ไม่มีครับ
ความสุขของเขาล้วนๆนะ มันเป็นความต้องการของเขาล้วนๆนะ ซึ่งไม่มีใครห้ามได้ ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใคร ทุกคนอยากให้พักผ่อนหมด ลูกก็อยากให้พักผ่อนนะ เมียก็อยากให้พักผ่อน ทุกคนก็อยากให้พักผ่อน แต่ในความพักผ่อนของแกนะ ทุกอย่างพักผ่อน แต่เรื่องกับข้าวยังไม่พักนะคะ เรื่องกับข้าว เรื่องขับรถ เรื่องกับข้าว ยังขอทำหน้าที่อยู่นะ จนวันหนึ่งวันใดไม่ไหวแล้วจริงๆ แล้วจึงหยุดค่ะ
ครับ
ณ ตอนนี้ทำได้ ก็ยังจะทำใช่ไหม
ครับ
ครับ
นี่แหละ คนเราเมื่อเราชอบทำอาหารนะ อาหารมันอร่อยก็เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> น่ะ
อืม
ทำแล้วอร่อยถูกปากตัวเอง
แล้วก็ใส่ คะน้านะครับ
ทำแล้วก็ลูกเมียอร่อย
ครับ เราต้องปรุงตามสูตร คะน้า
<laughs> นี่ค่ะ
มื้อนี้เราก็เที่ยงมื้อเที่ยงนะ
ข้าวสุก
เราทาน
ข้าวผัด ข้าวผัดค่ะ ปกติแล้วเขาจะผัดผักก่อนไม่ใช่ ผัดไข่ ผัดผักก่อนเนาะ
ครับ
ตามสูตรของใครของมัน แต่สูตรของแกนี่คือแบบ ตามอันนี้เลยค่ะ ตามอารมณ์เลยจริงๆนะคะ นี่จะใส่ข้าวแล้วนะคะ
ถ้าจะให้ดีเราต้องใส่ไอ้นี่นะซอสไว้ก่อนให้มันหอมสักนิดนึงก่อนเดี๋ยวค่อยเราก็ถึงมา เพราะซอสเมื่อเราใส่กับไข่ไข่มันจะหอมมาก
อ๋อ
ใส่เลยครับทั้งหม้อเลยฮะ
<laughs> ใส่ทั้งหม้อเลยวันนี้กิน3คนพ่อลูกเนาะ ก็ตามนี้ค่ะอาจจะมีคลิปทำกับข้าวซะส่วนมากนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่า เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นชีวิตประจำวันและชีวิตจิตใจของพ่อกำนันเลยคือทำกับข้าว ใครบอกว่าเมียใช้หรืออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้เป็นความจริงล้วนๆใครก็แล้วแต่ไปมา สามารถแวะมาดูได้ มาดูมาชมแล้วก็มาบอกได้นะคะว่าให้พ่อกำนันหยุดทำกับข้าวนะคะและทุกคนจะได้คำตอบกลับไปเหมือนเดิม <laughs> ไม่ครับ <laughs> ไม่ครับ <laughs> เรื่องกับข้าวไว้ใจพ่อกำนันสโลแกนเนี้ย <laughs> ยังอยู่ เหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมเรื่องกับข้าวไว้ใจพ่อกำนัน ทำท่าดูดิสวย อาจจะแบบไม่เลิศหรูอะไรมากมายแต่ว่ากับข้าวที่แกทำทุกอย่างก็คือ รสชาติฝีมือเหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะ กินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> มันก็ต้องอร่อยอย่างนี้ค่ะ
นี่น้ำตาล ไม่ใช่ผงนะ
น้ำตาล ความหวานใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเพิ่มนิดหน่อย
<laughs> หวานเจี๊ยบ <laughs> เขาก็บอกว่า พอเราจะทำใช่ไหมกับข้าวแกบอกไม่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 ไปเป็นตากล้องเลยหยิบกล้องเลยแล้วมาถ่ายนะเรื่องกับข้าวเดี๋ยวบาเป็นคนทำเองก็บอกงี้ ก็ตามนั้นนะคะ เป็นการร้องขอเนาะ เป็นการ
นี่เราใส่อย่าง
ที่ เต็มใจของเขาไม่มีใครบังคับนะคะ
เราชอบมีผักเยอะๆหน่อย แต่ตำรับเขาใส่แค่นี้นะเราชอบมีผักด้วย
ค่ะ นี่เลยค่ะคลิปนี้ถ่ายยาวๆเลยนะคะ นี่
ครับ
ยิ้มหน่อย
เมื่อเราทำนี้แล้วเราจะเพิ่มสีสันเนี่ย
เพิ่มสีสัน <laughs> เพิ่มสีสันนี้
ก็ต้อง ครับ
<laughs>
เพื่อมันมีสีเป็นอะไรครับ
อร่อยไม่จำ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะตามนั้นเลยคือสูตรใครสูตรมันอันนี้สูตรที่จำได้สูตรที่ทำได้ก็ตามนี้นะคะ นี่ค่ะใครชอบแบบไหนก็เติมเอา
อยากทำอะไร
ก็เนี่ย
อยากกินอะไรดูในตู้เย็นมีอะไรก็เอามานะ แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
นะ
ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทำมาตั้งแต่เด็ก จนเป็นผู้สูงวัยนะคะทำมาตลอดนะทำให้กับลูกกับเมียกับพ่อกับแม่กับทุกๆคนได้กินอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเพราะ
ครับเสร็จแล้วครับ
มาทำตอนที่ได้เมีย เด็กนะไม่ใช่นะ ทำมาตั้งแต่กี่ขวบ
ครับปรุงด้วยพริกไทย
ทำอาหารมาตั้งแต่กี่ขวบ
8 ขวบ
8 ขวบโอ้โห
เตี่ยกับแม่ก็ทำ นี่พริกไทยนี่บดเองนะฮะพริกไทยบดเองอะมันก็เลยเขย่าลงช้าหน่อย
โอ้โห
เนาะ
<laughs> ค่ะ
เป็นไงครับ
นี่เรียบร้อย
สีสันนะ นี่มีเนื้อหมักหมูหมัก
ขอไม่เอาแบบดราม่านะคะชอบพูดกันว่าเมียใช้งานเมียใช้งาน โอ้ย แก่ขนาดนี้แล้วเมียใช้งานได้
พอดีฮะ
พอดีฮะ อร่อยได้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะข้าวผัดนะคะ
รสชาติพอดีเลย เดี๋ยวก็มีพริกน้ำปลามะนาว
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อร่อยฮะ
พร้อมรับประทานแล้วเนาะค่ะ
จานนี้ของลูกชายนะ
นี่